ชิวอะอันเนี้ยจริง
เฮ้ยเรามองโลเอ้ย
จริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอ
นี่เธอหรือเปล่าเนี่ยเธอหรือโลกี้อ่ะเรามองไม่เห็นอ่ะ
เธอ เธอ เธอเธอตีเขา
อะไร โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ผมคิวเคกับพี่ขวัญ KNcrazy กันอีกแล้วนะครับผม
วู้ฮู
วู้
้
ฮู้วันนี้นะครับเรามาด้วย Minecraft Lucky Block ปะทะ Verse กันนั่นเองครับ
ครับผม
ใช่นะซึ่งบล็อกของเราในวันนี้นั่นก็คือ
คือ
แทนแทนแทน โลกินั่นเองวู
ว้า
้
ว
ใครเคยดูบ้างในมาเวลเนี่ยโลกินะ
ผมเคยดูครั
ซึ่งโลกิเวอร์ชันนี้คือจากมาเวลนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้แบบว่าซีรีส์เขากำลังมาแรงนะมาแรงแซงทางโค้ง
บ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แต่ว่าพี่ไม่ได้เอาแต่ว่าในไอ้เรื่องก่อนที่เราเอามาสู้บอสอะไอ้ Attack เอ้ยไม่ใช่ Record of Ragnarok ก็มีโลกิเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่แบบนี้นะ
อ๋ออู้สวัสดีครับโลกิสวัสดีครับ
ไป
สวัสดีอ้า
อุ้ย
อยากจะไปจับมือเฉยๆก็ไม่ต้องโอ
เดี๋ยวนะเธอ้เดินยังไม่ถึงเขาเลยเขาตีหัวแตกเลยโอ้โหตีไกลมาก
<laughs> เขาโหดไงเขาโหดไง
โอเคมาเราใช้
เฮ้
Lucky Block Drink ในการเปิดสู้กับเขานะฮะ
ย Drink
ใช่นะ ครับ
Lucky Box Drink
แล้วก็ที่พี่
มันจะมีแต่ของกินเอาเปล่า
ไม่มีอาวุธด้วยแล้วก็ที่พี่ข้าม
อืม
คอมเมนต์น้องๆเนี่ยน้องๆให้พี่สู้กับพระพุทธเจ้าน้องๆคิดว่าพี่จะพูดยังไงฮะ
<chuckles>
คลิปพี่ได้บินกระจุยกระจายเนี่ยนั่นเละเทะโดนดราม่านี่ใครรับผิดชอบนะ
พระพุทธเจ้า อุ้ย เอ็มมาเล่าอุ้ย
หรือว่าเธอหรือว่าเราจะสู้กับลุงดิ
เดี๋ยวลุงไหนลุงข้างบ้านเหรอ
ลุงเลิงลุงเลิงลุงเลิง
อ๋อลุงเลิงข้างบ้าน
ลุงเลิงเขาพูดว่าอะไร ลุงเลิงเขาพูดว่าอะไร
เงี้ย
อ้าวโว้
<chuckles>
ย
อะไร
โว้ย
เอองั่งงองงั่งกังกัง
เงี้ยงโว้ยเงี้ยงโว้ย
เขาอยากกินเมี่ยงปลาทูแหละอืม
ปลาทูบ้านเธอมีเงี้ยงไหม
เมี่ยงปลาทูเมี่ยงปลาทู
อ๋อเงี้ยงปลาดุกหรือเปล่าเงี้ยงโว้ย
ได้อะไรมาเนี่ยอาวุธ 85 จะสู้โลกิไหวไหมเนี่ย
ได้ชุดมา เขาได้ชุดอะไรเขายังไม่ได้อาวุธเลยอ่ะ
<gasps> เออนั่นเด็
เธอแบบได้อาวุธมั้งอย่าง
เออเขาได้แต่ pickaxe ที่มัน damage แบบ80-90แล้วมันจะสู้ไหวเปล่า
อ้าวก็ยังดีอู้ได้โต๊ะครับมา
เอา emerald มาบวกกล่องหน่อยดีกว่านะทุกคนนะ
ฮึบ ลูกธนู เฮ้ยขอแบบขอดาบได้ไหมขอร้องอะ ได้หมวกโอเคจะครบชุดแล้วนะขาดรองเท้านะ
<chuckles>
อุ้ยได้แล้ว
ได้อะไรเหรอ
1,000 ดาบ 1,000
อันนี้กล่องบวก <gasps> ว้ายกล่องบวกเลยไม่ได้
ได้ดาบ 1,000 damage ได้ดาบ 1,000 damage สู้ๆนะโอ้โห
monster มัน
ฟิลมีกูด
ปิดก่อนเด้อปิดก่อน
ฟิลมีกูดแตกมาเป็น diamond ว่ะเฮ้ยเขาได้ diamond
ฟิลมีกูช
เราจะ craft ดีไหมอ่ะ
เขา ว่าบวกกล่องก็น่าจะดีนะมันก็มีสิทธิ์ drop แล้วทำไมบวกกล่องมาได้แต่ monster เนี่ย เออ
เฮ้ย อะไรเนี่ยเธอรีบปิดเลยเดี๋ยวมันมาตีเรานะ
เอาปิดไปแล้วแต่ทำไมมันได้แต่ monster อ่ะมันกล่องตั้ง20บว้กนะ
เขาได้ 16 บล็อก โอ ได้ 16เขา100บวกอะ
อันนี้กล่อง 9บวก
เงียบกริบ นี่หนึ่ง
monster อีกแล้วไม่ใช่แล้วผมไม่ใช่แล้ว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 
เธอกล่อง 100บวกมันเงียบกริบ2กล่อง3กล่องแล้วว่ะ
งั้นห้ามบวกแสดงว่ามันบวกแล้วไม่ติด
แต่เขา บวกหมดแล้วว่ะเขาบวกหมดแล้วว่ะ
เธอบวกไปกี่กล่อง
บวกไป20กล่อง
ขอบคุณนะ <laughs> เนี่ยทุกคนเปิดได้แต่ monster อะไรวะ
เฮ้ยมันไม่โดนเลยแล้วเขาบวกไปเยอะมาก
อ่าสวยแล้วเธอก็มีดาบ1,000สู้ไงไปกลัวอะไร
เขาไม่มียาไม่มีเลยนะ
<laughs>
ที่หมาย
นี่ไง เหตุผลของคำว่าโลภ <laughs>
โอ้เดี๋ยวคลิปมันยังไม่ถึง4 นาทีโอ้โหไม่มีอะไรเลยเอาใหม่ก่อน
เหตุผลของคำว่าโลภ เหตุผลของคำว่าโลภ <laughs>
<laughs> ยิ่งบวกยิ่งกากเหรอ
เหลือกล่องธรรมดากี่กล่องอ่ะ
เหลือ36กล่อง
เออก็ยังได้อยู่36กล่องอ่ะ
ไม่นะเนี่ยโอ้โหกล่องธรรมดานี่เปิดได้ของเลยได้ชุดเลยโอ้โหไอ้กล่องโชคดีคือไม่ได้อะไรเลยครับทุกคนครับ จำไว้นะใครจะเอา
<laughs>
lucky block นี้ไปเล่นนะครับจำไว้นะฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเป็นท่าการตลาดป่ะพี่
ใช่จริงอุ้ยได้แอปเปิลทองมาล่ะทุกค้
เฮ้ยได้ดาบอีกแล วดาบ 444 damage กับดาบ
น
1000 damage เขียนไม่มีดาบดิ
เฮ้ยยังไม่มีดาบเลยอุ้ยได้ lucky potion นะทุกคนโอเคถือว่าได้อยู่น่าจะสู้กับโลกิไหวอยู่
เฮ้ยได้น้ำส้มมิรินดา
วู้ แอปเปิลทองแบบโคตรจะเยอะ
ตอนนี้มันยังมีมิรินดาขายอยู่เปล่าวะไม่ค่อยคุ้น
มิรินดาเหรอก็น่าจะมีอยู่นะ
เห็นแต่เฟนต้า
โคคาโคล่าอันนี้ทองช่างมันไม่ต้องบวก
เฮ้ยเขายังไม่ได้รองเท้าเลยเธอได้รองเท้าอย่าง
อันนี้กางเกง รองเท้าเขามีแต่รองเท้าเพชรอะตอนนี้เขามีแค่เสื้อและกางเกง
ได้น้ำส้มอีกแล้ว
ดาบยังไม่มี
ไม่น้ำส้มจะกินน้ำแดงมีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีโคเปซี่จะกินโคลามีโคลาจะกินสไปร์จะแดกอะไรหนักกันได้เหี้ย
เฮ้ยด่าเขาเหรอ
ไม่ใช่ไม่เคยดูอ่ะ
ด่าเขาเหรอ
ไม่เคยดูมีนาโซ่จะกินนาเดอ่ะไม่เคยดูอ่ะ
<laughs> เออรู้แล้ว อุ้ยเสื้อเป๊ปซี่เหรอ
มี แล้วเธอจะกินว่ามีนาซั่วจะกินนาเดอ่ะมีนาซั่ว
ไม่กีไม่กีไม่กีสักอย่างเลย
ส้วม กินนาส้วมไหมนาส้วม
ไม่อยากกีสักอย่างเลย
น้ำส้วมอ่ะน้ำส้วมกินไหมน้ำส้วม
ไม่กีนะซัวก็ไม่กี
เห็นชอบไปทำอะไรแถวๆชักโครกว่ะหน้าจุ่มลงไปไม่ได้จะกินน้ำส้วมเหรอ
เฮ้ยได้รองเท้าแล้ว เขาไม่ได้ทำอะไรทางนั้นเลย
กูดาบเป็นต้า 1111 damage ว่ะแรงขึ้นว่ะ
ทำไมเขาได้ดาบดีจังวะ
แรงขึ้นด้วยว่ะแรงอีกแรงอีก
เฮ้ยเสื้อแฟนสตาร์สีส้มอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเป็นทรายแล้วมีฟ้าผ่า
อ้าว เราไปเก็บของก่อนดีกว่านะทุกคนละ
ได้
โอ้ย
<laughs> เฮ้ย
ขอเก็บของในคลังก่อนก็พอดีว่าเยอะเกินอ่ะ
Red Bull Extra ได้หมวกมาเหลือ8กล่องแล้วนะเธอ เร็วมาก
เอ้ยไวเกินใจเย็นค่อยๆเปิดนะค่อยๆเปิดนะ
ได้ pickaxe อะไรเนี่ย 60 damage
ค่อยๆเปิดนะ เขาเหลือ20กว่า เขาจะค่อยๆเปิดนะ
อู้ เสื้อเซเว่นอัพ
โอ้
มีปลาด้วยนะ
โหได้กางเกงอีกแล้วโลกิก็โลกิเถอะ
โอ้ยทำพูดอุ้ยได้อะไรอ่ะน้ำเซเว่นอัพ
สู้ฉันไม่ได้หรอก เอ้ยยังไม่ได้ดาบเลย
เสื้อเฟนเจอร์
เปิดมาจะหมดแล้วดาบยังไม่โผล่เลยอะฮัลโหล
แอปเปิลทอง ยังไม่พอหรอเขามีทั้ง3เล่มอ่ะอุ้ยใช้3 ดาบได้ปะ
อุ๊ยมาแล้วเล่มแรกเล่มแรก damage 888อ่ะ
กระจอกกว่ามี1,111อ่ะ
ก็
ก็
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอแต่มันมากกว่านะไม่เท่าไหร่หรอ
<chuckles> ก็เท่านั้นแหละก็แค่มากกว่าทำไมโห
ไว้ให้มันได้ก่อนเถอะหล่อนน่ะทำพูดอ่ะ
วิ lucky potion อีกแล้วทุกคน
เฮ้ยเรายังไม่มี lucky potion อ่ะ
วาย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 อุ้ยหมวกเอ้ยมีคนขโมยหมวก มีคนขโมยหมวกหนู
ลาลาลา
เอ้ยมีคนขโมยหมวกหนู
นะดาบไอ้หมวกเลยว่าเซเว่นอัพอ่ะ
อืม
เฮ้ยเธอมีอะไรเมื่อกี้น้ำอะไรอ่ะ
มิรินดาว้ายอันนี้ monster
เฮ้ยอ้าว ทำไมชินตาย
ตายดิก็โดนตีหนึ่งทีก็คือตาย
OP โคราบ๊อบ <laughs> บ๊อบเป็นโคล่า
เฮ้ยรองเท้าสีแดง
ไอ้น้ำสีแดงนี่หากินยากนะ
อุ้ย
Dr Pepper ต้องไปซื้อในแบบห้างใน
ไม่มีไม่มีเลย
สยามอะไรเนี่ย
ไหว
หมดยัง
หมดแล้ว
ทับคิว ชัว
เปิดครบแล้ว
แล้วกูว่าคลิปนี้มันจะสั้นมากเลยโรกินายคิดว่านายสู้เราได้หรอ
เฮ้ยแล้วเราก็ต้องเช็คนิดนึงอ่ะนะ
เฮ้ยแต่โลกิอ่ะมันเป็นเทพแห่งการหลอกลวงเขาอาจจะปลอมตัวเป็นเธอก็ได้นะ
อืมใช่หรือเปล่า
เออเขาอาจจะปลอมตัวเป็นเธอก็ได้นะ
ขอลอง craft ดาบอันนี้หน่อยนะมัน craft ได้หรือเปล่าเฮ้ย craft ได้นะทุกคนดาบ damage 300อะ craft มา
เออใส่ชุดแบบไหนดีอะเอาหมวกเขียวนะหมวกเขียวสีเป็ดๆนะมันเอาสีเป็ดๆเสื้อแบบว่า
craft มาเล่นกับเขาซะหน่อย
two-tone นะเป็น
ชุดแบบผสมเหรอ
แฟนต้า two-tone นะเป็นแต่กางเกงมันมีแต่สีส้มว่ะ
อ
เกงสีแดง
ื ม
เกงลิงสีแดงหรือว่าเราเอาเป็นเสื้อเซเว่นอัพดีไอ้สีมันเป็ด
เกงลิงสีแดง <chuckles> กางเกงสีแด
ๆสีไม่เป็ดอันนี้มันเป็ดกว่านี่เอาสีเป็ดๆนะ
ง อ้าวมันบวกแค่นั้นเหรอ ทับคิวด้วย
อ่ะพร้อมยัง
โอเค
ดาบอะไรเนี่ย
พร้อม
ดาบ damage เท่าไหร่น่ะ
ดาบนี้300ดาบนี้100
พร้อมแล้วกินน้ำส้ม
โคกซีโร่โคกซีโร่เดี๋ยว hero potion มาแล
กินเซเว่นอัพ้
ว
โอ้โหเซเว่นอัพโคตรโหดอ่ะโอ้โห
อืม จริงเหรอ
เต็มจออ่ะ
สวัสดีโลกี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนโลกิต
โอ้แล้วตีสองทีโลกิกับตายโอ้แล้วตีสองีทีโอ้สามทีโลกิกับตายอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาบเธอโหดเกินหยุดก่อนหยุดก่อน
นี่ดาบ 400 เองดาบกากสุดเดี๋ยวเนี่ย
หยุดก่อนหยุดก่อน
เราไอ้นี่ตีกันแหละ
นี่แน่ใช้ดาบ 100ใช้ดาบ 100ใช้ดาบ100เออ <chuckles>
เราเอา pickaxe ตี pickaxe ตีก็เจ็บอ่ะ pickaxe ก็เจ็บอ่ะดูดิ
pickaxe ประมาณ 80 นี่แน่โอ๊ยโอ๊ยโลกิ โลกิอย่าทำหนู
pickaxe ตีก็เจ็บอ่ะ
อย่า ตอนต้นคลิปอะนะโหดจังเลยตบทีเดียวแตก <chuckles> ทีนี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
โอ้ยขนาดนั้น
ก็พอดีว่าของมันโหดเกินอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยธรรมดาชิวๆอ่ะอันเนี้ยจริง
<laughs> เฮ้ยเรามองโลเอ้ย
จริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอ
นี่เธอหรือเปล่าเนี่ยเธอหรือโลกี้อ่ะเรามองไม่เห็นอ่ะ
เธอ เธอ เธอเธอตีเขา
อะไร โลกี้ไม่ใช่เหรอ
เธอตีเขาเขาจะตาย
โลกี้มันแปลงร่างเป็นเธอเหรอ
ก็แย่แล้ว
หรือเธอแปลงร่างเป็นโลกี้เรามองไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เธอเธอตีเขาเธอตีเขาเธอตีเขา
ตีบ้าอะไร ใครตี
โอ๊ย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 
โลกี้ตาย <laughs> เฮ้ย
อืม
เฮ้ยนั่นเมื่อกี้มันเธอเนี่ยอันนี้โลกี้
อืม อืม อืม
นี่ไงโลกี้ยังไม่ตาย
อืมฉันคือโลกิเองแหละมานี่
โอ้ยนี่โลกี้เหรอนึกว่าหลักกิโล
มานี่โอ้โหทำไมเลือดลูกเคมันเยอะจังวะ
นึกว่าหลักกิโล
ทำไมเลือดลูกเคมันเยอะจังวะ <laughs> เพิ่งเห็นแถบเลือดลูกเคโคตรเยอะเลยทุกคน แกคือโลกิที่แปลงร่างมาใช่ไหม
แกคือหลักกิโลใช่ไหม
ไม่ฉันไม่ใช่หลักกิโล ก็แย่แล้ว
<laughs> ไปอย่าหมด
แกคือไอโลกิแกคือไอโลกิแกตายแน่แกตายแน่แกตายแน่
ไม่ทันแดกก็ตีไม่ได้หรอก เอ้ย
<laughs>
โอ้ไอหลักกิโล
ไม่ต้องพูด
ไอหลักกิโลตายไปไส้หลักกิโล
กินอะไรไปทำไมมันเลือดเพิ่มขนาดนั้นอะ
กินเซเว่นอัพจ้า
น้ำเซเว่นอัพเหรอเขาไม่ได้เอาน้ำมากินเลยอะ
กากไง
โอ้เขาก็มีนี่หว่าเซเว่นอัพ
โอ้ยสมองมันยังไม่ใช้
โอ้โห
lucky block เขาบอกอยู่ LuckyBlock Drink อะเราต้อง drink ดิ drink ถึงจะเก่งอะเขาจะมา drink อะ
อ๋อเราต้อง drink ทุกอย่างเราถึงจะโหดช้า
สรุปวันนี้ก็คือโลกิกากมากสู้พลังน้ำดื่มเซเว่นอัพเราไม่ได้นะพี่ขวัญก็กากเหมือนกันโดน
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโลกิโอ๊ยโลกิใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ <chuckles>
ตีตาย เหรอ โอเคครับผมวันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับคนเก่งๆอย่างพี่ขวัญนะครับที่แบบเป็นภาระทำอะไรไม่ได้เลย
ครับผ ม ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
<laughs> เฮ้ย
<chuckles>
มันบินได้ด้วยป่ะ
อ่ะบินได้ด้วยเหรอโอเค
โอเคไปแล้วนะครับ
อ่ะตก
ทุกคนวันนี้ไปละ bye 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 bye.
โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกค น บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย